สวัสดียามเย็นครับผม เสร็จงานเรียบร้อยครับ ย้ายครับเดินทาง ไปลงหน้างานคาราบาวครับ ก่อนจะไปก็ให้เราน้อย ทำความสะอาดครับ เป่า กรองครับ เป่าหม้อน้ำ <coughs> ฝุ่นเยอะไหมเรา โอ้ ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อยครับ รถเราต้องดูแลดีๆครับ รถใช้งาน โอ้ วันนี้อยู่ที่ร้าน ช่างอะไรเนี่ย มีรถเครื่องเสียงด้วย โอ้ ดังดีไหมนี่
ดัง
ฮะ สูตรไหนนี่
เควินครับ
ฮะ เอามันดังไปข้างหน้าบ่ มันไม่ดังข้างหลัง โอ้
เดี๋ยว เฮ้ยต้องดูก่อน มาต้มเดี๋ยวต้องเป็นลอง
โอ้
ลองลงเป็นตัวนอนไฟเตอร์นอนสบาย
สุดจัด
รอ รถฟรีหน่อย รถไอ้
กระเตื้อ เตื้อเทป ครับสาวสาว เดี๋ยวพาไปดูเราหน่อย ฝุ่นเยอะไหม เรามันมีใบไม้อยู่ข้างล่างตรงเนี้ย เป่าออกเลยเด้อ นี่อยู่ข้างล่างหม้อน้ำอ่ะ ใบไม้เยอะแยะเลย ถอดอันนั้นเป่าด้วยเนาะ กรองแก้วอ่ะ ถอดได้ไหม ไอ้ยะ ยะ ยะ หมุนแบบนั้นเลยนะ หมุนแบบนั้นเลยนะ โอ้ แน่นอนนะวะ เอา เอดูดิ ว้า เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน อะไรเนี่ย คืออย่าง น้ำบ่ มากเลยอ่ะ อู้ ฝุ่นตลบเลยครับ อ๋อ เต็มเลยดู โอ้โห เนี่ยครับ ต้องเป่าต้องดูแลหน่อยนะครับไม่งั้นความร้อนขึ้นได้นะครับ เยอะจนเราฝุ่น นี่มาข้างบนเต็มเลย โอ้ ฝุ่นเยอะมากเลย ถ้าลมมันน้อยหยุดเป่าก็ได้แล้ว ลมมันปั่นไม่ทัน ถ้ารู้ว่ามันน้อยอ่ะเดี๋ยวให้มันปั่นเยอะๆก่อนค่อยเป่า โอ้โห ออกหมดยัง เห็นไหมมันมีใบไม้อยู่เห็นไหม ออกไหม ที่มันอยู่ข้างล่างตอนนั้นอ่ะ
ออกมาแล้ว
ออกไหม
ออก
อู้ ใบไม้อย่างเยอะเลยอ่ะ หล่นไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ลมมันปั่นก่อน <coughs> คือเราต้องรู้จักดูรถเราด้วยนะครับ เราต้องดูเราต้องสังเกตด้วยนะครับรถ ถึงจะใหม่ถึงจะเก่าก็ช่างครับต้องรู้จักสังเกตว่า มันมีอะไรตรงไหนผิดปกติบ้างไหมนะครับจะได้รีบแก้ไข นะ ใครโทรมาอีกแล้ว เดี๋ยวรอลมตัดก่อนแล้วแป๊บหนึ่ง ทุกคนจำตรงนี้ได้ไหมครับ นี่ตรงนี้ผมไม่เคยถ่าย YouTube หรือเปล่าวะถนนสี่เลนที่เรามาวิ่งกันอะสมัยนั้นที่จ่ายเงินสดกันเลยอะ รู้สึกว่าผมได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่าวะ เนี่ยครับ จ่ายเงินสดทุกวันครับงานแถวนี้ ดีมากเลย โอ้ ทีมงานนารถใดนี่ ฮะ เอาเป่าเลย จัดเลย สุดจัด แรงครับแรง เนี่ยถ้าหน้าแล้งผมบอกเลยว่าต้องเป่าทุกวันเลยยิ่งถ้าไปลอกนาฝุ่นเยอะๆผมบอกเลยครับว่าต้องเป่าทุกวันเลยนะ ไม่งั้นไม่รอดนะครับ ถ้าเราไม่เป่าทุกวันมันจะไปสะสมอยู่ตรงหน้าหม้อน้ำครับทำให้ ระบบระบายความร้อนมันไม่ดีนะครับมันตันครับทำให้รถร้อนนะครับ ดูครับ ลุงเลยอะ เต็มเต็มเลยมาทางนี้เต็มเต็ม โอ้ เป่าหม้อน้ำนี่ต้องบอกเลยว่าปั๊มลมต้องใหญ่หน่อยทำงานตลอดเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ลมเยอะนะครับใช้ลมแรง <coughs> เป่านานๆทีก็ต้องเป่าให้มันสะอาดให้มันคุ้มหน่อย เพราะว่า ก่อนไปโรงงานขุดสระเมื่อกี้ก็เป่าแล้วครับ แล้วก็ไปทำงาน5 วันไม่ได้เป่าเลย <coughs> โอเค เอา เป่าข้างในรอบนึง เป่าม้วนๆพอเลย โอ้ยังมีฝุ่นอยู่ด้วยแหละนะ นั่น โอ้ ยังมีฝุ่นอยู่ ร้อนมากเลยครับ ไส้ในเขาไม่ให้เป่านะครับเป่าแค่ไส้นอกนะครับ <coughs> โอ้ ยังมีฝุ่นอยู่ <coughs> โอ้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  โอเค ไหน เป่าตรงนี้หน่อยดิ เออ อ๋อ เป่าไดหน่อย ผู้ลมแรงดีมากเลยอะ ยอดเลย โอ้ลมโคตรแรงเลยครับ เสร็จยัง เราเสร็จยัง ปิดเลย งั้นมาเป่าไล่ข้างบนเก็บนี่ เสร็จ โอ้ เป็นไร ฮะ
หมวกมันโดนสายไฟ รีบเช็คเครื่องสูง
โดนสายไฟ ฝุ่นไหม นี่เป่าเก็บเลยเนี่ย เยอะแยะเลยฝุ่น โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม